สวัสดีค่ะ พี่ขวัญเคซี่นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกม Get Stuffed นั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็มาเล่นกับ B ไวเต้โฟสแล้วก็มิกนั่นเองนะคะทุกคน โอเค ซึ่งพี่ขวัญนะคะเป็น role Engineer นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นผู้รอดชีวิตนั่นเองนะคะ ทุกคนเราจะต้องทำการซ่อมเครื่องนะคะ เพื่อให้ประตูเปิดนั่นเอง แล้วก็ต้องห้ามโดนฆ่าด้วยนะคะ ทุกคน
This seems alright.
โอเคขอเก็บ scrap ก่อนนะคะแถวนี้มีกลิ่นตุตุมีศัตรูอยู่แถวนี้หรือเปล่า มีฆาตกรแถวนี้หรือเปล่า ไม่รู้นะคะทุกคน ขอเก็บ scrap ไว้ให้ได้เยอะๆก่อนนะคะ เราสามารถไปซื้อของได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปซ่อมเครื่องกันดีกว่านะคะ เครื่อง generator อยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะทุกคนหุ้ยมันจะผีเปล่า หรือคน คนหรือผี คนหรือผี มองไกลๆ เหมือนผีเฮ้ย ผีแน่เลยอะทุกคน นั่นไง มัน เอ้ยเอาคน เอ้าสวัสดี
ไอ้ผีอยู่ข้างหลัง
ฮะ
อ๋อพี่ปีพี่ขวัญ
เขาเองอ้าข้างหลังผีเหรอว้าย
ใช่
ไปไปไปวิ่งวิ่ง
ช่วยด้วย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 
ว้า ยวิ่ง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 ผีอยู่ข้างหลังผีอยู่ข้างหลังผีอยู่ข้างหลัง
กำลังมา
I waited all day for this.
นั่นไง เออใช่
Ha ha! We lost another one.
Huh? What's that all about?
ว้าย
Oh, I've been waiting for this moment.
ว้าย
ไปแล้ว
แล้วใครตายอ่ะ
I'm just putting this out there. I'm not dealing with that.
ฉันไม่กลัวแกหรอก
เฮ้ยเราต้องฆ่ามัน
เออมันตายแล้วมันตายแล้ว
Pieces. Intriguing.
โอเคตอนนี้ซ่อมเครื่องแล้ว
มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วซ่อมยัง
อ๋อเฮ้ยผีตัวนั้นซ่อมแล้ว
โอเคเครื่องซ่อมแล้ว
พี่ตัวนั้นเหมือนมันห้ามมองใช่ไหม
ไปไปไป ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้พี่มองมาแล้วมันก็ตุยไปเลย
โอ้
Another killer is walking about. Try not to die.
ผม เป็นหมออ่ะพี่เป็นอะไร
พี่เป็น engineer ไปเราไปด้วยกันเชื่อใจได้ไหมเนี่ยเราอะไป
เฮ้ยเชื่อใจได้
เฮ้ยอ๋อโอเค
ผมกด skill ได้เลยนะพี่เสียเลือดไหมเดี๋ยวผมกดให้
เอ้ยไหนกดไหนกดอ่ะ เอ้ยของจริงว่ะโอเคโอเค ไปเราไปซ่อมเครื่องอีกเครื่องกันข้างบนเฮ้ยมิกน่าจะเป็นหมอจริงๆครับทุกคนเพราะว่ามีฮิวก็คือเป็นหมอจริงๆไม่น่าจะมีใช่ไหม
มีคนโอเคไม่มี
ไป
ใช่ไม่มี
Fine, I'll do it.
ซ่อมเครื่องกันฮะทุกคน
อันนี้มันช่วยซ่อมกันได้ใช่ไหม
พี่ว่าน่าจะใช่หรือเปล่า
เนี่ยผมก็ซ่อมอยู่เนี่ย
พี่ก็ซ่อมอยู่
กดผิด
อย่านะเครื่องระเบิดตุ้มโอเค
เดี๋ยวผมขอเก็บ scrap ก่อน
ได้เลย
เอ้ยพี่เป็น engineer พี่ต้องเก็บดิ
เนี่ยพี่เก็บแล้ว
อ๋อมันเก็บใครเก็บมันได้
This stuff seems
โอเค
อ้าวไม่ได้
pretty good.
ซ่อมตอนนี้เหลืออยู่2 จุด
ใช่
เดี๋ยวพี่เก็บ energy ไว้นะไว้วิ่ง
โอเค
ไอ้ stamina หรือ
ว้าย
energy
ว้าย โอ้ยเจ็บ
A particularly nasty killer has been added to the experiment.
เอาพี่ผมพี่ว่า
Do be careful.
ข้างหลังอะ
Or not.
อ่ะโอเคปะ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เฮ้ยเสียงพี่ว่าใช่พี่ว่าใช่ข้างหน้าเรา
ไปแล้ววิ่ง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 
ข้างหน้าเรา ว้าย วิ่งแล้ว
I do this for the family.
เฮ้ยมีคน
ก็มาดิก็มาดิอะไร
Here today.
ไปหาคน
มาแล้วอยู่ตรงนู้นตรงนู้น
เมื่อกี้ผีมันหันละอ้ายมันมาตรงหน้าพี่อะไรก็มาดิไอกระดาษ ไป
น่ากลัว
Ah, another hilarious death.
ใช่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 
Oh. <clears throat> Let's not
ซ่อมเครื่องซ่อมเครื่องใครอะ
พี่ไว้เป็นคนฆ่ามันเหรอ
ผม
อ๋อ
อ้าว skin สับสนหมดแล้วตอนนี้ใครเป็นใครวะ
อันนี้มังโอเค
มีใครบาดเจ็บไหมเดี๋ยวจะช่วยฮิว
เฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ตีมันลุมตีมันตีมัน
กระทืบ
มานี่มานี่
เอ้ยเอ้ย
ตีมันตีมัน
สวัสดีเพื่อนแล้วตีโดนได้
โอ้ยโอ้ยโดนอะไรอีกแล้ว
Oh well, carry on.
ขอฮิวหน่อย
ฮิวเลยฮิวเลย
ตกลงจะรับเราเข้าแก๊งไหมอ่ะ
โอ้ยโอ้ยทำไมตีกันมั่วขนาดเนี้ย
เองอ่ะ
เฮ้ยอย่าอยู่ใกล้กันอย่าอยู่ใกล้กันไฟมันช็อต
อ๋อ
เฮ้ยผีมาผีมา
ไฟมันช็อต
ข้างนอกมี UFO
ช็อตมันช็อตมัน
UFO มา UFO มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกหน่อยออกหน่อยขอเก็บหน่อย
แล้วไม้พวกนายไม่ดีเลยไปเลย
อย่ามาอยู่ใกล้ๆอย่ามาอยู่ใกล้
ฮิวอยู่นี่ฮิวฮิวฮิว
Well, while I'm here, I'll just.
เปลี่ยนไม้ซารู้ไหม
Hey, I'll mind my business and you go away.
เราตั้งเครื่องเราตั้งเครื่องเครื่องอะไรไม่รู้อ๋อเครื่องตั้ง scrap เหรอ
มันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นเครื่องสร้าง
เออมันเป็นเครื่องสร้างเฮ้ยเสียงเฮ้ย
มาแล้วอย่าอยู่ใกล้กันนะ
ได้เรามีหลายคน
มันล่องหนมา
ฆ่ามันเราฆ่ามัน
เฮ้ยอยู่ด้านซ้ายใช่ไหม
ว้ายมาแล้วก่อน
ไหนไหน
หมายห้องไหนน่ากลัวจังอะ
มันอยู่ตรงหน้าต่างมันอยู่ตรงหน้าต่างแล้วเห็นเมื่อกี้
ไหน
มันอยู่ตรงหน้าต่างเมื่อกี้มันโผล่หน้ามาโอ๊ย
มีใครบาดเจ็บไหมเดี๋ยวฮิว
ตีทำไมเรา
ขอฮิวขอฮิว
ประตูมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่ตรงนี้มันแอบมอง
Take that.
เฮ้ย
Killed. All in the name of science, I say.
โอ้ยขอใกล้ได้ไหม
ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
น่าจะตายไปแล้วนะเมื่อกี้
เราซ่อมเครื่องต่อไหม
ถ่ายรูปหน่อยหน่อยนี่
อ่ะแชร์
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
A killer has been added to the experiment.
เข้าใกล้อย่าเข้าใกล้
ไฟช็อต
อย่าเข้าใกล้
ไฟช็อต
ไม่เข้าแก๊งแล้วพวกนั้นอ่ะ
ไปซ่อมเครื่องต่อไปกันไหม
ไปไปไปต้องไปเป็นกรุ๊ปต้องไปเป็นกรุ๊ปต้องไปเป็นกรุ๊ป
จะว่าไปมังหายไปไหนอะมังอะ
ใช่มังหาย
ข้างบนไหมข้างบนข้างบนซ้าย
จะตาย
อยู่ข้างบน
ข้างบนซ่อมไม่ได้อ่ะข้างบนมันติดกรงอ่ะไปมาแล้วอ่ะมันติดกรงอ่ะ
ใช่เหรอ
ต้องไป
ใช่ไปมาแล้วเหมือนกันมันว้า
Nothing to
เหลืออีกเครื่องนึงเออสองเครื่องสามเครื่อง
Oh, is that one dead? Yes. How did they die?
เฮ้ยมีคนตายมีคนตาย
Of blood. Okay, of course, of course.
มีคนตายมีคนตายเนี่ยข้างหน้าข้างหน้า120กว่าเมตรหมอต้องดูว่าหมอช่วยได้หรือเปล่าเฮ้ย
อ๋อ กำลังไปกำลังไป
นี่นี่นี่
โอ๊ตอยู่คนเดียวน่ะ
Gad, Herman, did you see that?
I changed my mind. I don't want to be here.
นี่แน่
โอ้โห
ไปทนไว้ทนไว้เดี๋ยวจะช่วยเดี๋ยวจะช่วยมันช่วยไงอ่ะ
ช่วยได้ไหมอ่ะเฮ้ยไม้โฟดไม้ตกใครเก็บไม้โฟดไหมมีใครเก็บไม้โฟด
อ่ะเก็บมา
พี่ขวัญกด Q ทีนึงอ่ะกด Q กด Q มันมาอีกแล้ว
ไม่ได้อะไม่มีปุ่มให้กด
Killer has been added to the experiment.
ไหนผีมาเหรอ
นี่
Or not.
มัน
I wasn't told I was
เดี๋ยวก็เกิดมั้ง
today.
Run!
มันมาไปไหนมันมานี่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 
It's dead.
Ah, someone's been murdered. Now, will they let them rot or bring them back?
ออกได้แล้วออกได้แล้ว
Fascinating.
วิ่งรอด้วยวิ่งรอด้วย
ว้าว
กดตัว V ได้มิกกดตัว V ได้ไม่ต้องหันมาดู
Is the new killer ready?
อ๋อลืมลืมลืม
Yes, Professor. Wonderful.
หลังโล่
Set him free.
ไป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 
Continuing observation.
เร็ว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 
ไปเร็วหนีเอ้ยเอาแล้วผีมาดิเย้เราเป็นคนโอเคทุกคนรอบนี้นะคะ เราเป็นหมอค่ะเฮ้ยเราเป็นหมอ
There's a killer on the loose.
เดี๋ยวเก็บ scrap ก่อน
Now, how did that happen?
เก็บ scrap ก่อนนะครับโอเคซ่อมเครื่อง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  จริงๆเราให้โดนสีเขียวอะจะได้แต้มเยอะแต่ว่ามันอาจจะมีโอกาสพลาดได้นะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ไว้เอาสีเหลืองไปแล้วกันฮึบฮึบโอ้โหโอ้โห มาแบบรัวๆซ่อมไม่เสร็จสักทีเนี่ย โอเค เรียบร้อยฮะฝีมือใบเราเอง เราก็จะเก่ง เฮ้ยทุกคนช้อปปิ้งได้ช้อปปิ้งได้เธออยากซื้อของนะ ไม้ช็อต30แต่ไม้ช็อตไม่ค่อยดีเลยอ่ะ ไปอยู่ใกล้แบบจะโดนอ่ะ อันนี้โร specific item อันนี้เป็น item โห item ทำอะไรบ้างเนี่ย อันนี้ 35 damage ติด slow ด้วย แต่ว่าต้องหา scrap ให้ได้อะแต่ตอนนี้ไม่มี scrap อะดิ อันนี้เบียร์น่าจะ อ๋อ เพิ่มเลือด เพิ่มเลือด แต่ว่าโอเคเราซ่อมตรงนี้เสร็จไปละ เพื่อนทำไรอ่ะเพื่อน เพื่อนงงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อน เก็บ scrap ก่อน เราไว้ใจนายได้ใช่ไหม ใช่หรอ เป็นคนจริงอ่ะเปล่า ข้างล่างเหรอเครื่องข้างล่างอีกแล้ว น่ากลัวเออ
Another one has been killed.
เก็บ scrap ก่อน นะ
In the name of science, I say.
เพื่อนเราได้ยินเสียงคนเดินมาอ่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ลงไปข้างล่างกันเถอะ
ใช่ ต้องไปซ่อมเครื่อง
ลงมาได้ไหมเนี่ย
ลงมาแล้วลงมาแล้วเดินลงมาอยู่
This is
เฮ้ย เฮ้ยฆาตกรอยู่ข้างล่าง
What a dreadful way to die. Oh, how I adore these experiments.
โอ้ยฆาตกรอยู่ข้างล่างไอ้เลื่อยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ตายไม่น่า
ใครอะโฟสอะดิ
Maybe I'm not the guy for this because
โฟสวิ่งมาโฟสว้ายโอ้ยโฟสตาย
หนีดีกว่า
ว้ายหนี
Loss of blood. Okay, of course, of course. Very dead.
ต้องหนีแล้วต้องหนีแล้วฆาตกรโหดมาก
เร็วพี่ขวัญเร็ว
วิ่งอยู่ stamina หมดรอด้วย
ไปแล้ว
อุ้ยน่ากลัวจังกับตัวเนี้ยอุ้ยฆาตกรเลื่อยอ่ะน่ากลัวเราเป็นหมอต้องช่วยเพื่อนให้ถึงที่สุดเหมือนว่าเราจะเอาพัดหลงจากเพื่อนแล้วทุกคนนึงนะงั้นไปซ่อมเครื่องดีกว่า เฮ้ย ว้าย ว้าย
Ah, another death.
ว้าย
Rewind the tape, please.
ทำไมผีมันเยอะจังแถวเนี้ย
มาดิมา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 
Another subject dead. Was that one even trying?
ผีเยอะมากแถวเนี้ย
Well, while I'm here, I'll just
กลายเป็นสัตว์ประหลาดด้วยเลย
หิวไหมหิวหิวไหมหิวไหมหิวไหม
มิกต้องปลอมตัวเราต้องปลอมตัวต้องเราพวกเดียวกันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยมีคนไม่ติดเชื้อพวกเราต้องฆ่าคนที่ยังไม่ติดเชื้อเร็วเร็วเร็ว
Not ready.
ตีเร็วตีเร็ว
Herman, did you see that? No, I missed it. Oh, well, you're lost.
เรากลายเป็นผู้ติดเชื้อเหรอ
ใช่แล้ว เราต้องไล่ฆ่าคนที่ยังไม่ติดเชื้อ
โอเค แล้วใครอ่ะ
กดตัว E แปลงร่างได้ปะแปลงร่างได้ไหม
แปลงร่างแล้ว
Walking about. Try not to die.
เราต้องกลับร่างนี้ใช่ไหมถึงจะฆ่าคนได้
ร่างนี้
โอเค
ต้องไปร่างนี้ครับถึงจะ
อ๋อต้องโอเคโอเคโอเค หัวหน้าเราหัวหน้าน้
เดี๋ยวไปวางไข่ก่อนเดี๋ยวไปวางไข่ก่อน
ำต้องวางไข่ด้วยเหรอ
ไหนวางไข่
ไหนวางไข่อยากเห็นนะ
ว้ายฆ่าฆาตกรฆ่าฆาตกรฆ่ามันฆ่ามัน
Ah, someone's been murdered. Now, will they let them rot or bring them back?
แปลงร่างแปลงร่างฆ่าฆาตกรแปลงร่างฆ่าฆาตกรกัน
ก็มาดิก็มาดิฆาตกร
Let me at him.
I did not realize how much I would enjoy these murders. Herman, do we have popcorn?
ไม่เก่งจังเลยอ่ะ
ฆาตกรขี้โกง
Stop the test, Herman. I think we have enough data.
ชนะ ฆาตกรชนะ
แมวแมวเศร้า แมวเศร้า แมวเศร้า
ทำไมเป็นบ่อยจังตี
เอ๊ะอะไร
นี่เดี๋ยวผมช่วยพี่มิกเองทุกคนถอยนะถอยนะถอยนะระวังโดนเฮ้ย
โอ้
เอานะฮะปาร์ตี้เดิมนะครับเดี๋ยวนะขอ
โอ้จ้าไปไหนอะ
จะฆ่ากันนะเดินโคตรไกลเลย
ไม่ค่ะ
เรียบร้อย ตาย ตาย
ก็น่ากลัว
เราอยู่ไกล
โอ้อยู่ไหนวะเนี่ย
จบไปแล้วครับกับ Get Stuffed นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมชอบคลิปเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วย ฝากติดตามทุกคนด้วยนะครับ
ครับ
ครับผม
บ๊ายบาย
ก็ติดที่เดิมแล้ว